ใส่หอมจักต้นสองต้น
ใส่ผักจักต้นสองต้น
แกงขมจักกำหนึ่ง
ไปใส่ข้าวหมอไหม
ผงชูรสก็ทันได้ใส่เดะซั้นยังสิใส่ผงชูรสอยู่
โอเค จากน้องทำนี่เนาะ
เออ อย่าใส่หลาย
เอาต้องล้างน้ำ
พู้น ต้มปลา สูตรย่าเฒ่า เบิ่งดูพู้น น้ำแห้งแล้ว
สองต้น
เลาเอาไส้ใส่นำติหนิ
แม่ครับ
มีตับปลานำติหนิ
แม่น
อืม เติมน้ำบ่เนี่ย บ่เติมแม่นบ่ ผงชูรส น้ำปลา
ชูรส
โอ้ บักขาม เลาใส่บักขาม บ่แม่นตับปลา นึกว่าแม่นตับปลาที่แท้บักขาม
อ๋อนี่ไง แป้งนัวอยู่นี่แป้งนัว
โอ้ อย่าใส่หลาย เดี๋ยว
ไม่จะใส่ตรงนี้เอา
พอแล้วใส่เยอะไม่ได้
โอเค
คนแก่เขาไม่ปรุงเยอะหรอก
มีน้ำปลาใช่ไหม หยดทองนี่เป็นน้ำปลาใช่ไหม
ก็อ่านดูสิ พอแล้ว พอแล้ว
โอเค
จะเค็ม ต้องเติมน้ำไว้ให้ไหมนี่
น้ำมันค่อนแล้ว
เออ เติมน้ำสักนิดนึงเลย
พอดีตอนนี้
โอ้ น้ำปลาหอมแล้วนะ
เออน้ำปลาหอมแล้วชิมดูชิมดู
ชิมดู
เฮ้ย แซ่บเลยอ่ะ
ฮะ ไหน
ไม่ดี หอม น้ำปลายี่ห้ออย่างมาหอมดีขนาดวะ หอมแซ่บเลยไหม ชิมดูไม่เชื่อ
อือหือ
จะรู้
ได้เสร็จแล้ว ตักไปให้ย่าเถอะ
เออตัวอยู่ไหนวะ เอาก็ได้ เอาก่อนเอาก่อน เอาไว้นี่นะ
กำลังตัก ไม่ต้องตักหมดหรอก เอาแต่น้ำ ไม่ไม่
เอาแต่น้ำมา
ใช่ เอาน้ำไปให้เราจำ ต้มปลาใส่ผักแกงหอมนั่นแหละ เออ น้ำอีกจักนิด
โอเค อันนี้เอาไว้นี่
บาย ฝาหม้อมาปิดไว้ เมนูกับข้าวเสิร์ฟแล้วครับ
ช้อนช้อน ผู้เฒ่าคนมากินข้าวหลายครับ กินซ้ำนี่แหละกล้องเขา
<laughs>
กล้องน้อย
เอาเลยครับ ไปเสิร์ฟกับข้าวแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปเสิร์ฟกับข้าว เอา
ๆกล้องเขาหน่อยกินเบิดกล้องนี้พอดี
นี่ข้าว
มากินข้าว
กินแล้วย่ากินเลย
ผู้ใดมากินมากินเด้อ
ซิมเบิงดูปรุงมาให้นี่แซ่บบ่ ซิมเบิง
ไม่เห็นผงชูรสป่ะ
ใส่ให้แล้วนี่ใส่หลาย
ยังอยู่ดิ
ยังหัวมันเด้อ เอาซิมเบิงก่อนซิมเบิงก่อน
มาหยังอันนี้กูกินแต่หัวมันได้
เอาติ เว้ยก็บ่รู้เนาะแซ่บบ่ซิมเบิงดู แซ่บบ่
แซ่บ
ว้าย
มันบ่สุกเอาไปตักหัวไม่กูนี่
<laughs> อ้ายไปตักหัวมาให้ย่า <laughs> ย่าเรากินหัว เราบ่กินเนื้อปลา
เดี๋ยวผมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตักมาหมดเลยไป ไปตักมาหมดเลยเอา
ต้มปลาละกินแตลาบมึง ตัวเฮ็ดขาดจนว่า ถ้าเดือดๆไปดูมาถ้าเขามาตลาด
กินคนตลก